โอเคครับพี่โก้กับอาการบาดเจ็บของปราการหลังสองคนครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็สำหรับธนบูรณ์นะครับ ข้อเท้าพลิกในครึ่งแรกนะครับแล้วเรา ก็คุยกับ ธนบูรณ์นะธนบูรณ์ก็มาบอกพี่โก้เองว่าพี่โก้ครับ พี่โก้ตัดสินใจว่าผม speed ไม่ร้อย ว่ายังไงก็บอกว่าโอเคถ้างั้นพี่รักษาตั้มไปก่อนแล้วกันเนาะก็เลยต้องเปลี่ยนปทุมลงไปนะครับส่วนพอปทุมลงไปเองเนี่ยก็ทุ่มเททุกคนก็ทุ่มเทอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าจังหวะนั้นที่ล้มนะครับนิ้วนะครับ ไป เหมือนกับเอ็นนะเช็คว่าเอ็นขาดหรือ กระดูกแตกไหมนะครับปรากฏว่า เอ็นนะครับเป็นที่เอ็นแต่ก็เดี๋ยวนี้พันล็อกนิ้วไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปที่อิรักอิหร่านนะครับนะไปเช็คอีกทีหนึ่ง นะครับก็จริงๆเรามีตัวทดแทนอยู่แล้วก็มี อดิศรมีเก่งแล้วก็มีตุ้ยอยู่แล้ว นะครับตอนแรกเราว่าถ้าไม่ไหวทั้งสองคนจริงๆอาจจะเรียก มาเพิ่มอีก2คนแต่วันนี้ได้คุยกับทั้งทีมแล้วบอกว่าเฮ้ยเรามาด้วยกันลุย นะครับเพราะว่าเก่งก็พร้อมนะตุ้ยก็สามารถเดินได้แล้วทุมก็บอกว่าใจสู้ 100% อยู่แล้วนะครับ
แมตช์หน้าครับเจออิรัก
คือวันนี้น้องๆทุกคนก็ยังมีความมุ่งมั่นถึงแม้ว่าแมตช์ UAE นะทุกคนตั้งความคาดหวังไว้สูงมาก นะครับอยากจะได้แต้มกลับไปฝากแฟนบอลชาวไทยแต่พวกเราก็เห็นแล้วว่าวันนี้เนี่ยเราสู้เต็มที่นะ90ไม่มีท้อรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าหนักนะครับแต่น้องๆก็ สู้เพื่อแฟนบอลชาวไทยนะครับก็ พวกเราคงได้เห็นแล้วนะครับฉะนั้นกับอิรักเองเนี่ยแน่นอนเขาเองก็ พลาดพลั้งมาเหมือนกัน นะครับฉะนี้เราแข่งกับตัวเองแล้ว นะครับนะเราก็ต้องพยายามมีแต้มให้ได้นะครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่